เดี๋ยวซื้อปุ๊บใส่ปั๊บมันใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเราต้องล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์ก่อน เดี๋ยวสายตาสั้นเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งร้อย
ไม่มีใครบอกเหรอว่าใส่คอนแทคเลนส์อ่ะมันต้องลดค่าสายตาลง เดี๋ยวน้ำยานี่กี่วันแล้ว
ของเมื่อคืนเอง
มันต้องเปลี่ยนทุกวัน สีสวยเนอะแต่มันน่ากลัว
ยังไงอ่ะ
ที่ซื้อมาเนี่ยเขามีอะไรรับรองบ้าง
ไม่รู้อ่ะ
นั่นไง ที่ผิวน่ะใส่ใจแต่ตาน่ะมองข้าม
เราให้ทำยังไงอ่ะ
ก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนซื้อคอนแทคเลนส์สิ เพราะตาของแต่ละคนสภาพแตกต่างกันเหมือนกับผิวนั่นแหละ เพราะความสวยไม่ใช่อะไรก็ได้ อยากซื้อคอนแทคเลนส์เจาะจงเลือกซื้อที่หอแว่น เพราะหอแว่น Select เราคัดสรรแต่คอนแทคเลนส์ที่มีคุณภาพ พร้อมผู้เชี่ยวชาญให้การแนะนำที่สำคัญลองได้ด้วย หอแว่น Select สวยลองได้ปลอดภัยด้วย